จะค่ำแล้วหรือนี่
ต้องออกจากป่านี้ให้ได้ก่อนค่ำอ๋อในที่สุดก็เจอทางเดินแล้ว
แปลกจัง ใครมาปลูกบ้านหลังใหญ่ไว้กลางป่าเนี่ย
มีคนอยู่บ่ครับเย้ยปปปีศาจ
โทษของผู้บุกรุกและขโมยสมบัติล้ำค่า มันผู้นั้นจะต้องตาย
สัญญาอสูร
ใกล้สิฮอดเวลานั้นแล้วสินะ <gasps> อีกบ่กี่วันแล้วเด้อ
อีกไม่กี่วัน
วันอะไรยะ
คุณหนูหิ่น
เอ้ย วันครบรอบสิบหกปีครึ่งค่ะ
นี่นี่แม่คุณ เขามีแต่สิบหกก็สิบหกปี สิบเจ็ดก็สิบเจ็ดปีไปเลย ไม่มีครึ่งหรอก คนเขาให้ความสำคัญจัดงานวันเกิดกันตอนครบปี ไม่มีใครเขาจัดครึ่งปีหรอก
แต่ความสำคัญของชีวิตหนูมันอยู่ที่สิบหกปีหกเดือนนี่คะ
เฮ้อ สงสัยอยากได้ของขวัญวันเกิด นั่นสิ มาบ่นให้ฟังเงี้ย
บ่แม่นค่ะแม่คุณมิวคุณสมโอก็มันมีเรื่องสำคัญกว่านั้นนับพันนับหมื่นเท่านะคะ
ไหน เล่ามาสิ เรื่องสำคัญนับพันนับหมื่นเท่าของเธออะ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นก่อนที่หนูหินสิเกิดหกเดือนค่ะตอนที่อีแม่ท้องหนูก็เกิดอาการแพ้ท้องอย่างรุนแรงอยากกินปลาแดกเอ้ยปลาร้าตอนใหญ่ๆที่ทำจากปลาคอค่ะ
พ่อ ไปหาให้แน่
ปีนั่นเกิดภัยทางธรรมศาสตร์แห้งแล้งจึงบ่มีปลามาให้ปลาแดก
บ่มีบ้านไหนๆก็บ่มี เมื่อหมู่บ้านเราไม่มีก็ต้องดันด้นไปหาหมู่บ้านอื่นละ อืมลองไปหมู่บ้านนาฮีดูเผื่อจะมีปลาแดกปลาคอตอนใหญ่ๆแต่ว่าทางที่ไปต้องผ่านดงยางป่าใหญ่ที่ไม่มีใครอยากผ่านเพราะที่นี่มีอาถรรพ์ป่านะสิ
จะค่ำแล้วหรือนี่
ฮึบต้องออกจากป่านี้ให้ได้ก่อนค่ำอ๋อในที่สุดก็เจอทางเดินแล้ว หวังว่าคงจะเป็นทางเดินออกจากป่านะ อ๋อไม่ใช่เป็นทางเข้าบ้านหลังใหญ่กลางป่า
แปลกจัง ใครมาปลูกบ้านหลังใหญ่ไว้กลางป่าเนี่ย
มีใครอยู่ไหมครับมีคนอยู่บ่ครับเปิดให้หน่อยครับ อ๋อประตูไม่ได้ใส่กลอนนี่นะ หืม กลิ่นอะไรเนี่ย หรือว่า กลิ่นนี้จะใช่อืมอยู่ไหนนะว้าโอ้โหจริงๆด้วยเป็นไหปลาร้าปลาแดกจริงๆด้วย โอ้เรียงกันเป็นตับมีแต่ไหใหญ่ๆอืมหอมเปิดเบิงนี่ไงปลาแดกปลาคอที่น้องหงอยากกินนักอยากกินหนา เอาละในเมื่อไม่มีใครอยู่และร้างผู้คนแบบนี้ขอเถอะนะปลาแดกไหนี้เนี่ยโธ่ต้องมาเป็นขโมยเพื่อเมียแท้ๆไปละหวังว่าขากลับเราจะไม่หลงทางอีกนะ
เจ้าขี้ขโมยอืมบังอาจมาก
เย้ยปปปีศาจ
โทษของผู้บุกรุกและขโมยสมบัติล้ำค่ามันผู้นั้นจะต้องตาย
เออท่านท่านปีศาจโปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถิดคือปลาร้าไหนี้มีความหมายต่อชีวิตข้าเมียข้าแล้วก็ลูกในท้องมากเรื่องมันเป็นอย่างนี้แหละท่าน
อืมก็ได้ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า
<laughs> ขอบคุณครับท่านปีศาจ
แต่มีข้อแม้ว่าหากลูกเจ้าเป็นชายข้าจะปล่อยไปแต่ถ้าเป็นหญิงเจ้าต้องยกให้แต่งงานกับข้าเมื่ออายุครบสิบหกปีหกเดือนหาไม่ข้าจะตามมาฆ่าล้างตระกูลหนีไปไหนก็ไม่พ้น <laughs> เอาละเอาไหปลาร้าปลาช่อนไปให้เมียเจ้ากินได้เดินตรงไปตลอดแล้วเจ้าจะไม่หลงป่า อย่าลืมสัญญาซะละไม่งั้น
ครับไม่ลืมครับ
นี่ล่ะค่ะเรื่องสำคัญของหนู
โหยังกับนิทานแล้ววันนั้นอีกกี่วันล่ะ
คืนนี้ค่ะคืนนี้ตีหนึ่งครึ่ง
คืนนี้ฮะคืนนี้ด้วยไม่อยากจะเชื่อแต่ดูหน้าตาเอาจริง งั้นวันนี้หนูหินไม่ต้องทำงานนะอยากทำอะไรก็ตามใจตอนเย็นเจอกัน
ค่ะ
ตกเย็น
โอ้คุณมิวซื้อของกินมาเพียบเลยว้าวพี่ทองพี่เงินพี่เพชรก็มา
อ่ะของขวัญของเธอหนูหิน
ขอบคุณค่ะ
พวกเราจะปกป้องเธอเองคืนนี้เจ้าอสูรมาจริงๆมันต้องเจอทองใบเล่เงินระเบิดขวดเพชรเอสโซ
ห่วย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 เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวสิไปลบกับผู้ใดคะสงสัยจะมีการเข้าใจผิดเรื่องที่หนูเว่าให้คุณมิวกับคุณสมโอฟังน่ะความจริงก็คือ เรื่องสัญญาอสูรที่หนูแต่งไว้จะส่งไปให้บอกวิติตลงในขายหัวเราะมหาสนุกแล้วก็เขียนตอนจบภายในคืนนี้แหละค่ะ
ฮะ หมายความว่าถูกอำ ไอ้หนูหิน
เปิดแท้แล่ค่ะ <laughs>